กราบสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับร้านนิต้าพาชมเครื่องมือช่างอีกครั้งเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้ก็ตามคำขอของพี่ๆนะครับที่ต้องการดูเป็นปั๊มลม 90 ลิตร ยี่ห้อ capital ตัวสายพานลูกสูบใหญ่ๆตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับคุณสมบัติก็คือ 1 แรงม้านะครับ 500 รอบต่อนาทีนะครับผมให้กำลังแรงดันสูงสุดคือ 150 psi นะครับแล้วก็จ่ายลมอยู่ที่ 200 ลิตรต่อนาทีหรือว่า 200 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนั่นเองนะครับ 90 ลิตรตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานลูกสูบใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันครับ
ครับเดี๋ยวเรามา ดูตัวเครื่องนะครับดูแข็งแรงนะครับให้ ตัว เดรนออกนะครับ2แล้วก็ตัวเดรนด้านบน เกจนะครับ ใส่กรองนะครับกรองก็มีแถมมาปกตินะครับ ตัวสวิตช์ตัดปิดเปิดนะครับ มอเตอร์อย่างดีนะครับดูแข็งแรงนะครับปั๊มใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับผม อันนี้ยังไม่ใส่กรองนะครับถ้าพอไม่ใส่กรองเสียงมันก็จะดังนิดนึงพอใส่กรองก็จะเงียบลงนะครับอ๋อ
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับในการรีวิวให้พี่ๆนะครับตามคำขอนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาปั๊มลมขนาดใหญ่ใช้กับบล็อกลมนะครับ แม็กลมหรือว่าจะเป็นกาพ่นสีและอื่นๆของงานช่างทั่วไปได้ทั้งหมดนะครับผมว่ามันครอบคลุมทั้งหมดพี่ๆลองดูหน้างานแล้วก็จัดการได้เลยนะครับตามสะดวกครับผม ครับผมแล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดต้องการให้รีวิวเครื่องมือช่างแบบไหนนะครับเป็นสว่านหินเจียปั๊มลม ปั๊มน้ำเครื่องริดไม้ทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือช่างนะครับในการที่เราจะประกอบอาชีพหรือว่าสร้างเงินล้านสร้างเงินแสน ผู้รับเหมาต่างๆนะครับอยากดูตรงไหนอยากให้รีวิวแบบไหนอยากรีวิวอะไรได้ทั้งหมดนะครับอยากรายละเอียดสุดๆเลยก็แจ้งหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการให้ตามคอมเมนต์ตามคำขอของพี่ๆทุกท่านครับผมสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมกันในทุกๆอาทิตย์ทุกๆวันนะครับ